ประมาณ 65
ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
คือว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้เพราะเมียห้ามโอ้แม่ห้ามไว้
ทำไมถึงแม่ถึงห้ามครับ
มึงอย่าหย่ากับเมียมึงนะถ้ามึงหย่ากับเมียมึงตัดแม่ตัดลูกกันมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่
เอ้าทำแม่แล้วพ่อพูดยังไงครับทีนี้
เพราะว่าเมียเนี่ยเพื่อนแม่
เอาจะโอ๊ตเมียคือเพื่อนแม่ใช่ไหมครับโอ้พอดีเลย
<laughs> คือว่าอุ้ยน่าจะถูกหวยด้วยนะ
ถูกหวยด้วย
หวยออก 65 3งวดที่แล้วก็
หวยออก 65 3 วันที่แล้ว
น้ายาวถูก500คูณ500เพราะว่าแทงอายุมัน
แล้วจะโอ้อายุเมีย
ใช่
65 ปี
แทงอายุเมียใช่ครับ65 ปีถ้าอยากถูกหวยก็ไปมีเมียแก่ซะน้อง้
ครับผมครับ จะโอ
นะครับแล้วก็จะ
โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะฮะ
มีเมียแก่เขาบอกว่าแน่ จริงหรือ นะโอเค อ่ะคุณพี่จ๋าครับเชิญจากน้องนะครับน้องหรือพี่ก็ไม่ทราบนะครับคุณน้องครับผมนั่งนะฮะ นี่ฮะเป็นแฟนคลับตัวจริงเลยซื้อเก้าอี้ผ้ามาด้วยนะ
ครับผม
สุดยอดมาก โอเค
ท่านใดที่อยู่ภายรอบๆนะครับผมก็ต้องโอเอและแน่ใจครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
ครับ วัน
วันนี้
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ ราคาเท่าไหร่นะ
150 บาทเท่านั้นเองนะครับผม
ครับซื้อตั๋วเข้ามาเลยครับวันนี้ท่านจะได้พบกับความอลังการงานสร้าง
ถูกต้องครับ
ของผู้บริหารโจโยมินนามวงศา
แมนครับ
คง
และศิลปินรับเชิญวันนี้
มีใครบ้างครับ
นำทีมโดยน้องอุ๋งอิงนะครับ
เพชรบ้านแพง
ถูกต้องครับ
และอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง
ครับผมแล้วก็คุณสุสายใหญ่
สุสายใหญ่นักร้องเสียงดีพลังเสียงไม่มีตกสวยสูงขาวโปร่งงดงามมาก
คุณบสูงได้หรอพ่อ
สูงประมาณ165นี่ล่ะ
โอเค
แต่ว่าสวยครับผมนะฮะเงานมสีชมพู
จะเอาไว้โอ้ สีชมพูด้วย
ดากนี่อุ้ยน่าสะออนดากงอนเหมือนตูดเป็ดนะครับสวยมากครับผมนะฮะ
สวยมากใช่ไหมครับผม
ถูกค่ำคืนนี้พบกับเธอแน่นอน
ครับผมนางเอกสาวเสียงเลไลสุสายใยเพชรบ้านแพง
แล้วก็น้องน้ำหวานใช่ไหม
คุณอ๊อฟสุรพล
คุณอ๊อฟสุรพลอีกท่านหนึ่งครับ
แมนครับผม เจ้าพ่อเสียงสักการะนะครับ
สุดยอด สักการะอ๊อฟสุรพล
เจ้าพ่อเสียงสักการะ
ครับผมลำก็เพราะแล้วก็ร้องลูกทุ่งก็เก่งหมอลำนี่
ถูกต้องครับผม
ได้พบกับเขาแน่นอนครับแล้วก็ยังไม่พอนะ
ยังมาพ่อครับ
ยังมีหลายหลายท่านเลยทีเดียว
ผมเป็นว่าจะเป็นพ่อยาวกับมานะครับพ่อยาวแล้วก็ศิลปินในวงนะครับผม
ครับ เงี้ยเป็นตะเบิงนะบอก
พ่อครับผมเย้าสนิตินะครับอันยุคกำลังมานะครับผม
โอ้ กำลังมาเป็นบอก
แอนครับผม
แล้วก็ ติ๊กเสดิร์ดมาไหม
ติ๊กติ๊กเสดิร์ด
มา
มาครับผมมา
แต่ว่าเขายังไม่ให้ขึ้นเพราะว่ากำลังถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ
ด้านล่าง
ถ่ายคลิปเดียว
ครับอะไรนะจะตบรางวัลนะฮะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากครับ
เพิ่นถือกล่องซื้อๆเฮ้ย เพิ่นถือกล่องซื้อๆ
อ๋อ ขอโทษครับผมดีใจเพราะว่าผมจะหายรางวัลตั้งแต่เมื่อคืนนะ ผมเมื่อคืนไม่เข้าเป้าครับวันนี้ก็สร้างความหวัง นะครับ
สร้างความหวังอยู่ที่อุดรบ่
ถูกต้องครับ อ่ะ
เอาเอ้ยพี่น้องเข้ามาเนี่ยพี่น้องที่ค่อยๆหลบต่อ
ครับผม เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยฮะเล่เข้ามาครับเล่เข้ามาทางนี้ครับแขกผู้มีเกียรติ
เข้ามาเลยนะพี่น้อง ครับ
นะฮะสักครู่อีกประมาณเกินประมาณ5 นาทีเราจะปล่อยงูครับผมนะฮะ
มีงูด้วยนะครับผม
ไม่มีพูดเล่นนะฮะ
จะเอาไม่มีโอเคนะครับ
เราจะเริ่มขึ้นกี่ทุ่มครับ
2 ทุ่มโดยประมาณนะครับผม 2 ทุ่มโดยประมาณศิลปินบนเวทีศิลปิกันล่ำเรืองยกตัวอย่างบางตอนของการแสดงของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อนี้เอาให้พี่น้องได้รับชมกันสดๆเลยเริ่มต้นที่2
ครับผม เรา ครับ
ทุ่มนะครับผม
2 ทุ่มเราจะเริ่มนะครับผมนะครับเปิดคอนเสิร์ตอลังการเต็มเวทีแน่นอนครับแขกผู้สูงเกียรตินะฮะ
แม่ครับ
สุดยอดจริงๆ
ครับผมพี่น้องที่กำลังกินข้าวแรงกินข้าวแรงห้องกันแล้วกำลังเตรียมมาก็ต้องโอเอลังเลใจครับผมรีบซื้อบัตรจองตั๋วมาเลยและที่สำคัญวันนี้นะครับผมมีไลฟ์สดกลุ่มปิดสำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไกลว่าสามารถมาได้นะครับเรามีกลุ่มปิดนะครับสามารถกดเข้าลิงก์ได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์แฟนเพจนะครับกดเข้าไปแล้วก็ส่งลิงก์มาในราคาบัตร123
นะ ใช่ อ๋อ ครับ
บาทเท่านั้นเองนะครับผม
ครับผม you can push สาวน้อยลำเพลินโชว์กรุ๊ป150 บาท โอเค
Yes.
Online your smartphone.
Yes, yes.
Everybody soft foreigner may I have would like to say that for you the foreigner, okay, this
Thank you.
Thai ladies and the woman and the man.
ไปได้อีกไปได้อีก
โอเค คือเราสามารถ
โอเค
ประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้รับรู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะฮะ
ครับผม
สำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับรีบเร่งเร็วไวนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในครับจับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตาของพี่น้อง
ว่า เสียงไปคือคนจะนั่งแบบนี้
ภาค
นะครับ หาที่จอดรถให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดินก้าวเข้ามานะครับวันนี้หน้างานขายบัตรผ่านประตูแค่
โอ้ โอ้
150 บาทครับวันนี้รับรองคุ้มแน่นอนเลย
โอ้คุณเสียงคุณหล่อมากเลยนะฮะเนี่ย
สวัสดีครับพี่ยาว
คุณเป็นสวัสดีครับคุณคำมอด คุณไปเจาะไม้ที่ไหนมาฮะ
เอาเต็มยศเลยเนี่ย
คุณคำมอดครับเมื่อกี้คุณพากเสียงแบบเหมือนพากหนังเลยเหมือนอินซีให้เสียงภาษาไทยเลยนะ
เอาเหรอ ฮะเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
คุณลองพูดคำนี้สิ อย่าซ่านะไอ้น้อง
อย่าซ่าได้เนาะ
ที่นี่มันสามพร้าว
ที่นี่เป็นสามพร้าวนะ
โอเคเสียงคุณต้องแบบนี้
โอเคเสียงแบบนี้เลย
อะ โอเคผมก็จะทำคุณทำเสียงแบบเป็นดีเซลนะวินดีเซลของฟาส8ผมจะทำเสียงเป็น
โอเค
ตัวตลกที่ตัวดำๆอ่ะนะ
อ่ะช่วงนี้เรามาดูรายการหนังขั้นรายการนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงว่าเพื่อนเพราะว่าถ้าออกรถมานี่สปอร์ตสิประตูนี่ฉันจะมีอู่รถที่อลังการมากเลยจะเห็นเขาใช่ไหมว่ารถราคาเท่านี้มันก็สามารถที่จะไปได้แล้วและสามารถขับโฉบเฉี่ยวไปที่ไมอามี่หลายๆที่กันเลยทีเดียวใช่ไหม
รถคันนี้มันไม่เหมือนใคร
ทำไมล่ะครับลูกพี่เอ้ย
เพราะราคามันแพงมากหาซื้อยากมากเลยที่จะบอกให้
มันราคาเท่าไหร่เพื่อน
ในท้องตลาดไม่มีขายแน่นอน
กูว่าเปลี่ยนอาชีพไปพากย์หนังเถอะ นะครับ
ครับพี่น้องครับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีครับฝากลูกหลานชาวสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
ปีนี้เป็นฤดูกาลที่2นะครับฤดูกาลที่2ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
เดินสายทั่วประเทศเลยตอนนี้
ครับผม
แม่นครับ
เจ้าภาพก็หลั่งเข้ามาเรื่อยๆเมื่อคืนนี่ผมไปงานรับเชิญ อยู่ที่ อำเภอชุมพวง
โอ้โห
จะว่าจ้างในวันที่6มีนาแต่ว่าบังเอิญ
โคราช โอ้โห
คิวงานเต็ม
ติดแล้ว
ครับผมแล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาอย่างด่วน25ที่ห้วยแถลงนะครับ
นะครับผม แม่นครับอยู่โคราช
ใช่ไหม
ครับผมอยู่โคราช
นะครับผม
แต่ว่าตอนนี้เขากำลังไปปรึกษาหารือกันกับคณะกรรมการจะเลื่อนวันอยู่
และ
หาวันที่ว่าง
เดี๋ยวผมจะ อันนี้เขตไหนนะสามพร้าวใช่ไหม
สามเผ่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
อุดรธานีสามพร้าว
บ้านนี้คือหาง่ายๆไปง่ายมากง่ายครับปากทางเข้าบ้านหนองรีหูโอ้ยเนาะ
น้องอะไรนะ
หนองรีหู
น้องลีหูครับจะผู้มีเกียรติ
ว้าวดีๆนะ
นะฮะน้องลีหู
แม่นครับ
มาได้เลยครับ
สนใจว่าจังติดต่อมาเลยเด้อครับพี่น้องราคาเริ่มต้นที่ 200,000 ปลายเท่านั้นนะครับผมราคาคุยกันได้นะครับสำหรับพี่น้องเนาะออกพรรษาลาพระเจ้านะครับผมเฮ็ดบุญกฐินนะครับหรือว่าจะจัดการอย่างต่างๆนะครับผม
ครับ โทร เบอร์โทรอะไรครับหนู
เบอร์โทร
061
ครับผม
939
แม่นครับ
3915
แล้วก็085 100คูณ100
จะโอ้ยโอ้แม่ ถือว่าลอยคูณลอยกันเลยโอ้ยเขาหมายถึงเลขเบอร์
เบอร์โทรศัพท์โทรไปได้เลยนะครับ
ครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องน้ำแน่หมอลำนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่พี่น้องเห็นเดี๋ยวเวลาเปิดทำการแสดงพี่น้องจะเห็นตื่นตาตื่นใจอลังการยิ่งนะครับบอสโจปีนี้ทุ่มสุดตัวเลย
ครับผม
สอนุช เฮียหน่อย
ถูก
รับรองว่าพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วมาคุ้มค่าราคาเงินของพี่น้องนะครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วว่าโอเออะไรเรื่อยใจครับพี่น้องครับหามองจอดรถให้เรียบร้อยครับล็อกประตูให้เรียบร้อยปิดไฟหน้าให้เรียบร้อยครับ
ฝากพี่น้องน้ำแม่เรื่องจอดรถจอดล่า
ใช่
เรื่องจอดรถนี่ก็คือ จอดแล้วก็ดับเครื่อง
ครับผมจอดอย่าไปตันทางเขานะครับแล้วก็
ครับผม
สำเร็จดี
จอดในที่เหมาะสมที่ไหนที่มีโคลนก็จะหลงไปว่าต้องเดินเปิดประตูแล้วก็ไปเอามือไปเอาเท้าไปหยั่งดูหญ้าก่อนนะ
คุณเป็นคนที่ไหนเนี่ยทำไมพูดไทยเนี่ย
ฮะ
คุณเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ผมคนเลิงนกทาครับจังหวัดยโสธร
เหรอแล้วคนอีสานเราเนี่ยแหละ
ครับผมคือ
แล้วจะสูงไปไหนนักหนาเนี่ยจะสูงไปไหน
อะไรสูงฮะ
เนี่ย
ผมเหรอฮะผมสูงเหรอคะเนี่ย
สูงเนี่ย
ผมยังไม่เท่าไหร่นะคุณคำมอดก็สูงใกล้ๆผมนะ
เหรอ
คุณอยากสูงไหม
ทำไง
ลูกค้าจะมาตบรางวัล
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
อะไรลูก
ให้ใครลูก
โอ้ อันนี้ของคุณแม่ให้มาใช่ไหมลูก โอ้ ให้
โอ้ ให้ทั้งสามคนเลย
เนี่ยขนาดเด็กยังรู้จักเลยเนี่ย เด็กนี่สุดยอดเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะเนี่ย โอ้ย ขอบคุณ
รวมๆ มาเท่าไหร่ แม่ แม่ไปไหนหรอ อ๋อ แม่ชื่ออะไรลูก แม่น่ะ
อันนั้นแม่เหรอลูก แม่มีผัวยังลูก
จะโอ้ย
เขามากับพ่อเขาหาส้นตีนมาให้กูอีกแล้วนะ 60 บาทครับผม
ครับ
เจ้ามาโมทนานอมเป็นปัจจัย 60 บาท แม่กับลูกคู่นี้มันดีแท้อีหลี แม่เอ้ย ขอให้เจ้านั้นมีตั้งแต่ความสุข โรคพยาธิโรคาอย่าได้มีมาต้อง ผู้ใดอยากได้พรดังว่านี้ก็เอามาผู้ละ 20 บาท
คันแม่นพรหมดก็ให้ไปเอามีดตีน
เอามา เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้ว
ถึงไหนแล้วก็ถึงนี่แหละ หน้าเวทีนี่แหละ